ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ด่วนสะพัดทหารเขมรเสียชีวิตนับร้อยแล้ว รับระดมรบไทยให้จบในสองวัน พบคาสิโนโดน F สิบหก ถล่ม เป็นคลังเก็บโดรนสังหารจากที่พื้นที่ชายแดนไทยและกัมพูชาค่ะได้เกิดเหตุการณ์ปะทะรอบที่สองแล้ว มีการอพยพประชาชนในพื้นที่ให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย โดยฝ่ายไทยได้มีการยืนยันว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีก่อน ทำให้กองทัพอากาศมีการใช้เครื่องบินรบ F สิบหก ทำลายคาสิโนช่องอานม้า ซึ่งกัมพูชามีการใช้ในการซ่องสุมอาวุธ ทั้งนี้เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุล เลขาธิการนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า วันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีกำหนดการลงพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ได้แก่ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สุราษฎร์ธานี และบุรีรัมย์ เพื่อติดตามสถานการณ์ด้านความมั่นคงรวมถึงการจัดการพิทักษ์ศูนย์หลัง รวมถึงมาตรการในการรองรับประชาชนในพื้นที่เสี่ยง ข้อมูลจากกองทัพภาคที่สองระบุว่าเหตุปะทะเกิดขึ้นเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่ เจ็ด ธันวาคม หลังฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อนบริเวณภูผาเหล็ก พลานหินแปดก้อน ทำให้ฝ่ายไทยมีการตอบโต้ ก่อนสถานการณ์จะยุติลงในเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดน ให้ดำเนินการอพยพตามแผนเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ด้านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกกล่าวว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะที่ฝ่ายไทยกำลังปฏิบัติภารกิจในการปรับปรุงเส้นทางในเขตอธิปไตยไทย แต่มีกลุ่มทหารกัมพูชาได้มีการใช้อาวุธยิงเข้ามาใส่จุดรักษาความปลอดภัยของหน่วยทหารช่างที่กำลังปรับปรุงเส้นทาง ฝ่ายไทยจึงได้ทำการยิงตอบโต้กลับไป ทำให้เกิดการปะทะอยู่ราว สิบห้าถึงยี่สิบ นาทียืนยันว่าฝ่ายกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มใช้อาวุธก่อน เชื่อว่ามีเป้าหมายเพื่อให้ฝ่ายไทยเกิดการบาดเจ็บและสูญเสียการปฏิบัติการด้วยอาวุธของฝ่ายไทย ยึดกรอบกฎการใช้กำลัง ความจำเป็นในการป้องกันตนเองตามหลักสากล และอยู่ในระดับที่เหมาะสม เพื่อตอบสนองต่อการกระทำอันเป็นภัยคุกคาม ที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ ล่าสุดวันนี้ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานแจ้งปรับแผนการเดินทางของนายกรัฐมนตรี เดินทางลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชา จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ และบุรีรัมย์ จากเดิมเดินทาง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เปลี่ยนเป็นเวลา เก้านาฬิกา ณ ทำเนียบรัฐบาล นายกได้มีการเรียกประชุมหารือกับหน่วยงานความมั่นคง ขณะที่ในวันเดียวกันค่ะเพจ Smart Soldier Strong Army ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความรายงานสถานการณ์ต่อเนื่องว่าแปด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด กัมพูชาเปิดฉากยิงในพื้นที่ช่องอานม้า ฝ่ายเราทำการยิงตอบโต้ตามกฎการปะทะ สถานการณ์ในพื้นที่ยังติดพันการรบ รายละเอียดจะรายงานให้ทราบต่อไป กองทัพภาคที่สองยืนหยัดปกป้องอธิปไตยอย่างเต็มกำลัง ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองรายงานภาพรวมสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชา หลังเหตุปะทะบริเวณพลานหินแปดก้อน พบว่าฝ่ายกัมพูชาปรับระดับการเตรียมพร้อมรบขึ้นสูงสุด และเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นตลอดแนวชายแดน เตรียมรองรับผู้บัญชาการที่จะเข้ามาบัญชาการรบ เตรียมรับการตรวจความพร้อมรบจากหน่วยเหนือ ช่องบก อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ผู้บังคับบัญชาฝ่ายกัมพูชาสั่งกำลังพลที่อยู่นอกที่ตั้ง ให้กลับเข้าหน่วยภายในวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และหากมีการใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จะใช้พื้นที่อำเภอจอมกระสาน จังหวัดพระวิหารเป็นจุดยิง นอกจากนี้ใน Facebook เดชานฤนาถยังได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความแจ้งรายงานข่าวล่าสุดว่า บ่อนคาสิโนตรงข้ามช่องอานม้าพังยับเยินเรียบร้อย โดนไข่ เอฟ สิบหก ตรวจพบว่าเป็นคลังเก็บเสบียงอาวุธจำนวนมากของเขมร และเป็นคลังเก็บโดรนสังหารที่เตรียมขึ้นบินโจมตีฝั่งไทยได้ถูกทำลายเรียบร้อยแล้ว รายงานจากสายข่าวช่องอานม้ามีการระดมยิงปืนใหญ่จากฝั่งไทยใส่เขมรถี่ยิบขึ้น พร้อมการทิ้งไข่จากฝูงบิน เนื่องจากพบว่ามีกองกำลังทหารเขมรจำนวนมากเข้าโจมตีฝั่งนี้ คาดว่ากำลังทหารเขมรสูญเสียหนักมากหลักร้อยขึ้น เนิน สามสามสาม กันทรลักษณ์พบว่าเขมรได้มีการระดมยิงปืนใหญ่เข้าถล่มอย่างหนัก ในขณะที่กองทัพไทยก็ตอบโต้กลับอย่างหนัก ฝูงบินเริ่มบินถี่ขึ้น อย่างไรก็ตามกองทัพภาคที่สองแจ้งล่าสุดวันนี้ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการปะทะกันที่พื้นที่ช่องอานม้า เนิน หกเจ็ดเจ็ด ห้วยตามาเรีย และพื้นที่คณา ปราสาทตาเมือน สถานการณ์ในพื้นที่ยังติดพันการรบ รายละเอียดจะรายงานให้ทราบต่อไป
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบทั้งในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้า มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้าม วันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาท เท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด